เราเริ่มรู้จักผู้หญิงที่ชื่อแคทเธอรีน มิดเดิลตันตั้งแต่เมื่อกว่า 10 ปีก่อนในฐานะสามัญชนคนธรรมดา เพื่อนสาวคนสนิทของเจ้าชายวิลเลียมแห่งอังกฤษ มาวันนี้เธอกลายมาเป็นเจ้าหญิงที่สวยสง่าและมีความเป็นไปได้ว่าจะกลายมาเป็นพระราชินีของสหราชอาณาจักรต่อไปในอนาคต วันนี้ Abdulthaitube จะพาไปทำความรู้จักกับพระองค์ให้มากยิ่งขึ้นกับ 9 เรื่องจริงเคท มิดเดิลตัน เจ้าหญิงยุคใหม่ขวัญใจประชาชน ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี 1. ลูกสาวคนโตของครอบครัวมิดเดิลตัน แคทเธอรีน อลิซาเบธ มิดเดิลตัน หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าเคท เกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม ปี 1982 เป็นบุตรของไมเคิลและแคโรล มิดเดิลตัน อดีตกัปตันและแอร์โฮสเตสของสายการบินบริติชแอร์เวย์ที่ในเวลาต่อมาหันมาทำธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์สำหรับการจัดงานปาร์ตี้ Party Pieces จนประสบความสำเร็จ เคทมีน้องสาวและน้องชายอีกอย่างละหนึ่งคน และเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ในวัยเด็กลูกๆเคยช่วยพ่อแม่ทำงานด้วยการรับบทเป็นนายแบบและนางแบบตัวน้อยในแคตตาล็อกสินค้าธุรกิจของครอบครัวมาก่อน 2. รักการผจญภัยชอบเรียนรู้ชีวิตในต่างแดน เคทเข้าเรียนครั้งแรกในโรงเรียนอนุบาลที่กรุงอัมมาน เมื่อครั้งที่ติดตามพ่อไปประจำการเป็นนักบินที่ประเทศจอร์แดน ก่อนจะจบการศึกษาชั้นมัธยมปลายหรือ high school ในโรงเรียนเอกชนที่มีชื่อเสียง Marlborough College และพักการศึกษา 1 ปีเพื่อไปหาประสบการณ์นอกห้องเรียนด้วยการไปใช้ชีวิตที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี และเข้าโครงการเรือเยาวชนนานาชาติของประเทศชิลี เดินทางไปยังประเทศต่างๆ เคทยังชอบเล่นกีฬากลางแจ้งอย่างเทนนิส ฮอกกี้ และแล่นเรือใบ เคยเข้าร่วมโครงการฝึกพายเรือข้ามช่องแคบอังกฤษ พร้อมๆกับหัดเล่นเปียโนมาตั้งแต่อายุ 11 ปี 3. พบรักกับเจ้าชายที่มหาวิทยาลัย เคทเคยพบกับเจ้าชายวิลเลียม พระโอรสองค์โตของกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 และเจ้าหญิงไดอาน่าเป็นครั้งแรกตอนอายุ 9 ปี ซึ่งทั้งคู่อายุเท่ากัน เกิดปีเดียวกันคือ 1982 ในตอนนั้นเจ้าชายเสด็จมาเยี่ยมชมโรงเรียนที่เคทศึกษาอยู่ แต่ไม่ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัว จวบจนกระทั่งทั้งคู่นั้นได้มาเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันในคณะประวัติศาสตร์ศิลปะที่มหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูในสกอตแลนด์ และได้มีโอกาสอาศัยอยู่ร่วมกันกับเพื่อนคนอื่นๆในแฟลตเดียวกัน โดยทั้งสองพระองค์เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันอยู่นานนับปี ก่อนที่จะเริ่มคบหากันในเวลาต่อมา และเป็นที่จับจ้องของสื่อ 4. เคยแยกทางกันก่อนจะกลับมาคบกันใหม่ หลังจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยมอันดับ 2 เคทเข้าทำงานที่จิ๊กซอว์บริษัทค้าปลีกเสื้อผ้าชื่อดังในอังกฤษ ก่อนหน้านั้นเธอก็เหมือนกับวัยรุ่นอังกฤษทั่วไปที่ทำงานพาร์ทไทม์เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหาร อยู่ในวัยที่กำลังค้นหาตัวตนไม่แน่ใจในตัวเอง และเมื่อถูกจับตามองในฐานะคู่รักของเจ้าชายทำให้เธอนั้นรู้สึกกดดัน จนต้องขอเว้นวรรคความสัมพันธ์ แต่ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะกลับมาคบกันอีกครั้ง หลังได้ทบทวนความรู้สึกที่มีต่อกัน และไตร่ตรองถึงสถานภาพที่จะเป็นไปในอนาคต เคทต้องปรับทัศนคติของตนเอง เตรียมพร้อมสู่การเป็นสมาชิกราชวงศ์ เนื่องจากเจ้าชายวิลเลียมทรงจริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ 5. พิสูจน์รักแท้ท่ามกลางข่าวลือ 3 ปีต่อมาแม้หนังสือพิมพ์แท็บลอยด์และผู้คนทั่วไปพากันซุบซิบนินทาว่าตระกูลมิดเดิลตันวางแผนอย่างแยบยลที่จะพยายามจับเจ้าชายเป็นลูกเขย หรือแม้กระทั่งบอกว่าเคทนั้นหลงไหลใฝ่ฝันและติดโปสเตอร์รูปเจ้าชายเอาไว้บนหัวนอนมาตั้งแต่เด็กๆ ผนวกกับแรงกดดันจากการที่ต้องถูกคุกคามจากปาปารัสซี่เหมือนกับที่เจ้าหญิงไดอาน่าเคยเผชิญมาก่อน อย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็ประกาศหมั้นในขณะที่มีอายุได้ 28 ปี และแต่งงานในปีถัดมา โดยแหวนที่เจ้าชายวิลเลียมนำมาหมั้นก็คือแหวนแซฟไฟร์ 12 กะรัตล้อมเพชร 14 เม็ด ตัวเรือนทำจากทองคำขาว ซึ่งเป็นแหวนวงเดียวกับที่กษัตริย์ชาร์ลที่ 3 เคยใช้หมั้นเจ้าหญิงไดอาน่าพระมารดาในปี 1981 โดยมูลค่าในขณะนั้นอยู่ที่ 28,500 ปอนด์ และคาดกันว่ามูลค่าในปัจจุบันอาจสูงกว่าเดิม 3-4 เท่าตัว 6. ชุดเจ้าสาวสวยติดอันดับโลก เจ้าชายวิลเลียมทรงขอเคทมิดเดิลตันแต่งงานขณะเดินทางไปเที่ยวกับพระสหายที่ประเทศเคนยา โดยก่อนหน้านั้นได้ทรงทดลองใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อนแล้ว ทั้งสองพระองค์คบหาดูใจกันนานถึง 7 ปี โดยเพราะเจ้าชายวิลเลียมทรงอยากให้แน่ใจ ทรงมุ่งมั่นที่จะแต่งงานเพียงครั้งเดียว และไม่ต้องการให้มีการหย่าร้างเกิดขึ้นในอนาคต ปี 2011 พิธีเสกสมรสจัดขึ้นที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติร่วมเป็นสักขีพยาน 1,900 คน และมีผู้ชมการถ่ายทอดสดทั่วโลกไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านคน ไฮไลท์นั้นอยู่ที่ชุดเจ้าสาว ซึ่งปิดเป็นความลับมาโดยตลอด เพิ่งจะเผยให้ทุกคนได้เห็นในวันงาน เป็นชุดผ้าไหมซาตินที่ดูหรูหราและสง่างามของห้องเสื้ออเล็กซานเดอร์แมคควีน ออกแบบโดยซาร่าเบอร์ตัน มูลค่าในขณะนั้นคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ราว 1.5 ล้านบาท เป็นหนึ่งในชุดเจ้าสาวที่ได้รับการยกย่องว่าสวยที่สุดชุดหนึ่งในโลกจวบจนถึงปัจจุบัน 7. ผู้นำด้านแฟชั่นใส่ซ้ำได้ไม่แคร์สายตาใคร เจ้าหญิงเคททรงได้รับการยอมรับว่าเป็นแฟชั่นไอคอน ผู้นำแฟชั่นที่แต่งตัวได้เรียบหรูดูดี เหมาะสมกับกาลเทศะและไม่ฟุ่มเฟือย ทรงโปรดที่จะใส่ชุดเดรสคลุมเข่า หรือชุดสูทสีสุภาพเข้าชุดกัน ทรงสามารถ mix and match เสื้อผ้าจากดีไซเนอร์ชั้นนำระดับโลก ให้เข้ากับสตรีทแฟชั่นที่คนเดินถนนทั่วไปนั้นใส่กันอย่าง H&M หรือ Topshop ได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะลายจุด ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์ที่ทรงโปรดปราน สาวๆทั่วไปสามารถเลือกหามาใส่ แต่งตัวตามเจ้าหญิงได้ในราคาที่เอื้อมถึง นอกจากนี้ยังทรงใส่เสื้อผ้าออกงานชุดเดิมซ้ำหลายรอบอย่างที่ไม่ค่อยปรากฏในบรรดาเชื้อพระวงศ์หรือเซเลบริตี้คนดัง ไม่ว่าจะเป็นชุดเดินพรมแดงในงานการกุศล หรือชุดประกอบพิธีสำคัญทางศาสนาของราชวงศ์ก็ทรงใส่ซ้ำได้อย่างไม่เคอะเขิน โดยแต่ละครั้งก็อาจเปลี่ยนเพียงของตกแต่ง accessory อย่างเข็มกลัดหรือรองเท้า กระเป๋าและหมวก ก็ทำให้ดูแตกต่างไปจากเดิม 8. พยายามเลี้ยงพระโอรสธิดาเยี่ยงสามัญชน เจ้าหญิงเคททรงเป็นพระมารดาของรัชทายาทอังกฤษ3พระองค์ คือเจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาร์ล็อต และเจ้าชายหลุยส์ ทั้งหมดทรงคลอดธรรมชาติที่โรงพยาบาล และเสด็จพระราชดำเนินกลับพระตำหนักในวันเดียวกันนั้น หรือไม่ก็ในวันรุ่งขึ้นทันที ทรงพยายามที่จะให้พระโอรสและพระธิดาองค์น้อย ตลอดจนครอบครัว ใช้ชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆ แบบคนทั่วไปทรงโปรดที่จะทำอาหารกลางวัน และไปส่งเจ้าชายเจ้าหญิงไปโรงเรียนด้วยพระองค์เอง และเนื่องจากทรงโปรดการถ่ายภาพเป็นอย่างมาก จึงมักจะเก็บภาพสมาชิกในครอบครัวเป็นการส่วนพระองค์อยู่เสมอ 9. เจ้าหญิงแห่งเวลส์ว่าที่พระราชินีองค์ต่อไป หลังสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 สวรรคตในเดือนกันยายนปี 2022 ที่ผ่านมา เจ้าหญิงเคทได้รับการเลื่อนบรรดาศักดิ์จาก Duchess of Cambridge ที่ได้รับการแต่งตั้งหลังจากเสกสมรสมาเป็น Princess of Wales ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับเจ้าหญิงไดอาน่าในอดีต ซึ่งหมายความว่าเจ้าหญิงเคทจะทรงดำรงตำแหน่งพระราชินีแห่งสหราชอาณาจักร หากเจ้าชายวิลเลียมหรือ Prince of Wales ขึ้นครองราชย์ในอนาคต ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครสักคนและครอบครัวจะใช้ชีวิตได้อย่างเรียบง่ายและสงบสุข หากต้องถูกจับตามองตลอดเวลา แต่พระองค์ก็ทรงทำได้อย่างสง่างาม จึงไม่น่าแปลกใจที่จะทรงสร้างคะแนนนิยมให้กับราชวงศ์อังกฤษ และเป็นขวัญใจของประชาชนทั่วไป ด้วยพระจริยาวัตรที่งดงามและเข้าถึงได้ ผู้คนนั้นต่างพากันเอาใจช่วย และเฝ้าคอยรอดูความเป็นไปของพระองค์ และการเติบโตของเจ้าชายเจ้าหญิงตัวน้อย อย่างมีคุณภาพต่อไปในอนาคต